Essa bola vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede.
วัดเด Socialcam ไม่มีอะไรมากจะมาถามก่อนว่า ดูบอลอยู่ชีเปอร์กินหนมกันอยู่ดิ ฟังฉันจุดนี้นะ จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือแบบ <laughs> ลงมาสองโลแล้ว เจอตัวหนึ่งที่มันใช่สำหรับแมนนี่ซาร่าแท้จิ๋วและที่สำคัญ test มาแล้วเรียบร้อย แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแขนขาเล็กเรียวขึ้นบ้าไปแล้วลงมาต้องสองโลอะแก ถึงฉันจะผอมลง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ลงกับฉัน นั่นก็คือหน้าอกหน้าใจที่คับอยู่ตอนนี้ ค่ะโหมดปกติ คือเรื่องของเรื่องนะต้องเกริ่นไว้ก่อนว่า ก่อนที่จะมาเจอสิ่งนี้ก็นะคะ ก็คือ macha นั่นเองนะคะ นี่นี่นี่ macha วัฒนาพาณิชย์ก็ไม่ใช่เฮ้ยมุกนี้เล่นกันทุกคนปะขอไปละกันนะคะ เจอตัวนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องคือว่าเพื่อนมันขายอยู่ แล้วทีนี้ก็มีไลน์มันไงแล้วเวลามันจะมีเอ่อไทม์ไลน์มันก็ขึ้นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยขายดีรอก่อนนะคะ ลูกค้าตอนนี้ของขาดตลาดนู่นนี่นี่นั่นไอเราก็แบบมันลดน้ำหนักอะคือเข้าใจป่ะแล้วฉันเป็นคนที่หุ่นดีโดยที่ต้องพยายามอะเออ ก็เลยแบบเฮ้ยมันขายดีจริงขนาดขาดตลาดหรอ หรือว่าขาดกล่องส่งไม่ทันคืออะไรก็ไปถามมันบอกเฮ้ยกินดีจริง ลองไหมไม่เชื่อหรอกมันก็ต้องเหมือนแบบทั่วๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บมันก็ให้มาลองกินเว้ยก็เลยแบบว่าเออด้วยความมารยาของเรา แล้วก็ร้อยแปดเล่มเกวียนของหญิงสาวนั้นก็เลยถามว่าเฮ้ยแก คือแบบ ขอฟรีได้ปะไหนๆก็เพื่อนกันเอาตรงๆขอฟรีได้ปะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยได้แกเพื่อนๆใจใจอยู่แล้วแต่ถ้ากินดีก็รีวิวให้ด้วย คือณจุดๆนั้นน่ะพูดเลยว่าก็แบบ stun แป๊บนึงแล้วก็แบบเออเออเออก็ได้วะเออเออไปก่อนน่ะเข้าใจปะขอให้ได้ของฟรีอย่าแลกมาอะไรอย่างงี้ get ปะ หลังจากที่แอนนะคะรับประทานไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยต้องงงมากเพราะว่ามันลดได้ไปสองโลอะคือแบบไปกินปกติค่ะไม่ได้อดไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย กางเกงเก่ามันเอาเก่ามาใส่ได้อะเกงปัจจุบันมันหลวมมากแล้วก็อีกอย่างที่รู้สึกอะชัดเจนมากคือว่ารู้สึกว่าเหงื่อมันออกตลอดเวลาเลยนะคะเหมือนเราไปวิ่งมาอะไรประมาณนั้นแต่ว่า คือก็เข้าใจนะคือหลักๆของไอ้ตัวเนี้ยคือมันทำให้เราอะ burn ไขมันนั่นเองเออก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ the best มากเลยคือไม่มีอาการข้างเคียงนั่นเองนะคะเช่นเวลาที่เรากินตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงแหละไม่ไม่เวียนหัวนิดนึงก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลยนะเออไม่รู้สึกว่าใจสั่น รู้สึกเวียนหัวหงุดหงิดอะไรเงี้ยไม่ไม่เป็นนะคะแล้วก็ตัวนี้ทำให้เราไม่เป็นผีตู้เย็นตอนกลางคืนหรือผีตู้เย็นตอนไหนก็ตามนะคะที่ต้องหลบคนกินนะคะรวมๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยโอเคมากสำหรับแอนนี่แอนนี่ก็เลยมาบอกนะคะอ่ะอย่างแรกคือว่าเห็นผลเห็นผลชัดเจนนะคะคือเจ็ดวันสองโลเนี่ยคือว่าโอเคมากสำหรับแอน the best สองไม่มีอาการข้างเคียงนะคะสามคือ เขาเรียกว่าไม่หิวจุกจิกไม่เป็นผีตู้เย็นสี่ก็คือราคาไม่แพงนะคะ เฉลี่ยเนี่ยตกวันละประมาณ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีอย.ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น คือวันนี้ที่เรามาบอกนะคะ เพราะว่าเราจะมาแนะนำสำหรับใครก็ตามที่อยากลดหุ่นแล้วไม่รู้ว่าจะกินตัวไหนดี ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะแบบมันจะลดได้เห็นผลชัดเจนแล้วไม่มีการข้างเคียง ไม่ต้องอดหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำตัวนี้นะคะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกคือแอนลองนี่แอนลองนี่คือแอนนี่ลองมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ macha ลองไปหาซื้อกันดูก็ได้นะคะสำหรับแฟนคลับแอนนี่หรือเพื่อนเพื่อนที่สนิทกันที่ติดตามกันอยู่นะจ๊ะ คือวันนี้จะมาแจก macha นะคะห้ารางวัลค่ะเอาไปเลยนะคะ อยากแจกแต่จะทำไมสวย หรอนะคะกติกาคือให้เม้นใต้คลิปนี้นะคะ ขอสามคำนะคะพร้อมมาด้วยชื่อที่อยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวจะจัดส่งไปให้โอเคปะตะเองเม้นมาเลยใต้คลิปนี้ใครถูกใจนะคะ รับไปเลยนะคะ macha นะคะห้ารางวัลฟรีๆเลยเอาไปแบบหุ่นสวยกันฟรีๆไปเลยแก เพราะว่าฉันน่ะอยากแจกมีแต่คนบ่นมีน้องมาบ่นว่าฉันไม่ยอมแจกของวันนี้ฉันก็เลยมาแจกโอเคมา เล่นกันเยอะๆนะฉันพูดเลยของดีอ่ะมันมีน้อยห้ารางวัลเองแกเอาให้เด็ดดวงสะจึงใจโอเคปะวันนี้ต้องไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ